ลูกศิษย์อาจารย์ <laughs> อาจารย์บอกว่าลูกศิษย์อาจารย์ ลูกศิษย์เบิร์ดนั่นแหละในนี่นะผู้ใดอยากเรียนรู้เขาไปเลยเด้อจ้ะมีทุกหม่องมีทุกอย่าง มีทุกอย่างที่เขาต้องเขาเรียนน่ะ บ้านหมอนะคะ บ้านหมอ พี่วันก็ วันนั้นเขาขึ้นไลฟ์ใช่ไหมสตรีมหยาด แมวยิ้มบอกว่าสาวนี้สวัสดีค่ะอ๋อแมวยิ้มนี่มีสีฟ้าฟ้าใช่ไหมของพี่วันอยากให้ นั่นน่ะเนาะมีสีฟ้าฟ้า ไอ ตกลงอ่ะ เวลาเราไปเราจะไปลบไอ้นั่นน่ะ สาวไทย แม่นงนาฏหนูส่งขนมแล้วนะคะ แม่นงนาฏสาวไทยส่งขนมแม่นงนาฏแล้วนะคะ นงนาฏก็ ออกไปแล้วมั้งออกไปหรือยัง น้องแมวดีค่ะ คุณยายเล็กดีค่ะนะคะ น้องแมวยิ้มนะคะทักทาย ทักทายกัน สวัสดีจ้าทุกคน น้อง สาวไทย สาวไทยสะใภ้เม็กซิกันเข้าไปหาที่บ้านนะจ๊ะอย่าลืมกลับ ใครเข้าไปหาบ้านใครก็อย่าไปกลับเลยนะคะ ให้พิมพ์คอมเมนต์ไว้แล้วก็เวลาให้มันนานๆแล้วค่อยเข้าไปก็ได้ มันหายนะ มันหายอ่ะ ขอบคุณนะคะ อุ้ย อัน สาวไทยดีจ้ายายเล็กทักทายนะคะ เสื้อบอ นางต้มเส้นถุงหมักไงหนึ่งอ่ะนางกินอ่ะหิวเขาเนาะ นางกินเหลน ไก่บาน นงนาดยังค่ะมันบอก เพื่อนเพื่อนเข้ามาเยอะนะยายเล็กเนี่ยก็ไปหาหรือยัง ตอนนี้เรากำลังหา ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยอมเหนื่อยเลยนะ วิ่งไปหาเพื่อนให้เพื่อนเข้ามาหาเรา ไม่รู้ว่า ผ่านหน้าพี่วันพี่วันไม่เคยผ่านใคร ตั้งกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่วัน หนูจะเข้าไปถูกไหม ไม่ต้องเข้าไป ไม่ต้องเข้าไป เดี๋ยวออกไปหลังบ้านนู่นน่ะออกไปแล้วก็ ไปบ้านตัวเองอ่ะ ตรงกระดิ่งน่ะนะน้องเขาไปคอมเมนต์ไว้แล้วก็ค่อยกลับไปตรงนั้นก็ได้ มันบอ ให้บัถือก่อน แซ่บแซ่บเลย ไก่บ้านเนาะ อันนี้ก็แซ่บ ขึ้นไลฟ์ไม่ต้องถึงชั่วโมงก็ได้แต่พี่วัน แต่จริงๆเนาะการที่ว่า ค่ะ หนูกินก๋วยเตี๋ยวอีกก่อนนะเลยเนาะ เนาะ เชื่อไหม เวลาเราลงคลิปเราไปใส่แท็กมันดีมากเลยอะ เมื่อวานกินให้อร่อยนะป้า ไอ้นั่นกินแล้ว ยังไม่ได้กินหอยดอง ยังไม่ได้ยำเลย ยังหาวิธีอยู่ว่าจะทำยำอะไรให้มันอลังการงานสร้าง